จังหวัดสกลนคร ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอบ้านม่วง ปฏิบัติการตรวจเข้ม ตามมาตรการ COVID Free Setting พร้อมแจ้งเตือนบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เมื่อห้วงกลางคืนที่ผ่านมา นายคเนศร เกตอิน นายอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยนายนพดลสอนเคน ปลัดอำเภอฝ่ายบริหารงานปกครอง นายไทยสมุทรจันทองสุข ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง นางสาวศศิพิญญานันท์ ปุ่งคำน้อย ปลัดอำเภอฝ่ายกิจการพิเศษ นำกำลังสมาชิกอาสาสมัคร ร่วมกับพันตำรวจโทมีเกียรติประพฤติดี สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บ้านม่วง และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบ้านม่วง ออกปฏิบัติการตรวจติดตามสถานประกอบการทุกแห่งในเขตพื้นที่ของอำเภอ เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสกลนคร ได้ออกคำสั่งเรื่องมาตรการควบคุมและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการตรวจประเมินตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยในระดับ ชา พลัส หรือไทย Stop โควิด ทู พลัส และ COVID Free Setting ซึ่งได้แจ้งเตือนมาตรการและจะได้มีการตรวจติดตามถึงการปฏิบัติตามคำสั่งและการบังคับใช้กฎหมายโดยเข้มงวดต่อไป News ยี่สิบสี่ บุญเรืองเกษรจันทร์ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน